พระโพธิสัตว์ผู้ที่จะจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิต ลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้น ก่อนจะจุติ จะทรงพิจารณาห้าอย่าง เรียกว่ามหาวิโลกนะห้า คือ หนึ่ง กาล หรืออายุขัยของมนุษย์ อายุขัยของมนุษย์ขึ้นอยู่กับกระแสสังขาร และการทำความดี หากทำดีมากขึ้น อายุของมนุษย์ก็จะเพิ่มขึ้น หากทำดีน้อย อายุขัยก็จะลดลง ซึ่งอายุขัยของมนุษย์อยู่ระหว่าง สิบ ปีถึง หนึ่งอสงไขย หนึ่งอสงไขยมี อายุนานเท่าไรก็ประมาณ เลขหนึ่งแล้วก็เติมศูนย์อีก หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว ก็จะได้จำนวนของอสงไขยปี แต่พระโพธิสัตว์ทรงเลือกอายุขัยมนุษย์ ระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งแสน ปี ในการมาจุติเป็นพระพุทธเจ้า เพราะถ้าหากน้อยกว่า หนึ่งร้อย ปี มนุษย์จะมีจิตใจหยาบช้าเกินกว่าจะฟังธรรมให้แตกฉาน จนบรรลุพระนิพพานได้ ถ้าเกิน หนึ่งแสน ปี มนุษย์จะเริ่มประมาท ความแก่ ความเจ็บ ความตาย เพราะอายุยืนเกินไป ทำให้ความตายมาถึงช้า จะไม่เห็นอริยสัจสี่ หรือธรรมใดๆ สอง ทวีป พระโพธิสัตว์จะเลือกชมพูทวีปเป็นทวีปที่จะจุติทุกครั้ง เพราะมนุษย์ในชมพูทวีปมีทั้งความสุขและความทุกข์ มีความเห็นทุกข์เห็นสุข ได้ดีกว่ามนุษย์ในทวีปอื่น สาม ประเทศ พระโพธิสัตว์จะเลือกประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรือง เศรษฐกิจดีมีประชากรหนาแน่น มีนักปราชญ์เจ้าสำนัก เป็นที่รวมของการศึกษาและศิลปวิทยามากมาย มีผู้มีคุณธรรม สามารถเผยแผ่ธรรมให้รุ่งเรืองได้ สี่ ตระกูล พระโพธิสัตว์จะทรงเลือก ระหว่างวรรณกษัตริย์กับวรรณพราหมณ์ ว่าในช่วงเวลานั้นตระกูลใดได้รับการยอมรับมากกว่ากัน ซึ่งในสี่อสงไขยแสนมหากัปล่าสุดนี้ มีพระพุทธเจ้าจากตระกูลกษัตริย์มากกว่า แต่ในภัทรกัปนี้มีพระพุทธเจ้าจากตระกูลพราหมณ์มากกว่า คือ พระกกุสันทะพระพุทธเจ้า พระโกนาคมพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า และพระเมตไตรยพุทธเจ้า มีเพียงพระโคตมพุทธเจ้าเท่านั้นพระองค์เดียวที่มาจากตระกูลกษัตริย์ พระโพธิสัตว์ผู้ได้มาจุติเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ คือพระโคตมพุทธเจ้าทรงเลือกตระกูลศากยะโคตมวงศ์แห่งกรุงกบิลพัสนคร เพราะได้รับความนับถือมากและบริสุทธิ์มาเจ็ดรุ่นแล้ว ห้า มารดา พระโพธิสัตว์จะทรงเลือกผู้หญิงจากตระกูลกษัตริย์หรือพราหมณ์ที่รักษาศีล รักษาธรรม บริสุทธิ์ทางกายวาจาและใจ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็คือพระนางสิริมหามายา พระนางได้อธิษฐานเป็นพุทธมารดามาแต่อดีตกาล เมื่อประสูติพระบรมโพธิสัตว์เจ้าแล้วได้เจ็ดวันก็ทิวงคตไปบังเกิดเป็นเทพบุตรสถิตในดุสิตเทวโลก